ครับต่อไปจะเป็นตัวอย่างการสร้างเฟือง ตัวนี้นะครับ Bevel Gear ตัวนี้นะครับตามรูป เข้ามาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ มันจะมีพารามิเตอร์นะครับสิ่งที่เราจะมาดูนะครับเริ่มแรกระบบเมทริกนะฮะกันพลาดไว้นะครับมันจะมีเมทริกกับแบบเป็นนิ้วนะฮะ สิ่งที่เราจะใส่นะครับในเรื่องของโมดูลนะครับ ในตัวอย่างผมจะ standard ไว้ที่โมดูลสองนะครับเพื่อให้คิดค่าในการคำนวณง่ายๆนะครับ นะฮะ preview มันก็จะเกิดตามนะครับ จำนวนฟัน เส้นประกอบเฟืองนะครับ เส้นประกอบเฟืองนะฮะ เป็นเส้นสีแดงนี้นะฮะ ถ้านี้มันตั้งอยู่มันก็เป็นสีแดงเส้นนี้ ตอนประกอบเห็นนะฮะนี่ตอนประกอบกัน ชัดเจน ตรงนี้ เรารู้ไว้นะครับถ้าใครทำงานด้านนี้จริงๆต้องรู้อยู่แล้วเลยนะฮะแต่ทีนี้เมื่อเราคำนวณงานออกมาเนี่ยคำนวณยาก แล้วเขียนออกมายาก ไม่ต้องแล้วนะฮะปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะ ณ นับจากต่อแต่นี้ไปนะครับเราเราจะไม่ไม่ไม่ทำอะไรที่มัน เปลืองสมองเรามากเกินไปนะครับ สงสารสมองเรานะเอาคือเรื่องจำมันมีเยอะนะฮะทีนี้ในเรื่องของพวกนี้บางทีมาเครียดไปอีกนี่ มันมันมัน เรา save สมองเราไว้ก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ super easy นะฮะ ซุปเปอร์ง่ายนะ <laughs> ครับผม โอเคในส่วน ตรงนี้สามารถที่จะ เปลี่ยนสีเพื่อให้ดูนะฮะมันจะมีเกียร์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ ตอนนี้ถูก Active อยู่สีน้ำเงินนะครับ มันถูก Active อยู่มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ทุกอย่างมา standard หมดนะครับ จำนวนฟันเท่าไหร่ตรงนี้ นะฮะ โมดูลสองตัวที่สองและตัวที่หนึ่ง นะครับมันจะคิดพารามิเตอร์ ประกอบกันอยู่นะครับผมเปลี่ยนแค่โมดูลตัวที่สองนะครับเมื่อกี้นะครับ ให้มันเป็นสองนะฮะ พารามิเตอร์นะฮะ หลักๆหลักๆสิ่งที่เราดูนะฮะก็คือหนึ่งแหละในในเรื่องของโมดูล นะฮะเกี่ยวกับชิ้นส่วนเฟืองพวกนี้นะครับ จำนวนฟันนะครับ นะครับ Number of thread ตัวที่สองตัวที่หนึ่งนะครับอ่ะผม ตัวนี้มันเป็นเฟืองมันสามารถหมุนดู preview preview นะครับ มันจะประกอบกันอยู่นะครับ เฟืองสองตัวนี้ Rotate view นะครับ มันจะประกอบกันอยู่เป็น preview ให้เราดูเฉยๆนะครับนะครับโมดูลสองตัวที่หนึ่ง ยี่สิบหกนี่นะสังเกตนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้น พอใหญ่ขึ้นนี้ก็คือในส่วนของ preview มันจะปรับให้เราตามให้เราเห็นเลยนะครับนะครับ ตัวที่สองจำนวนยี่สิบฟัน มองด้าน top มองด้าน top ไม่ชัด เอาตัวที่หนึ่งดีกว่านะครับ diameter pitch อ่า ตรงนี้ไม่ชัดเจนนะฮะ บางทีพูดไปไม่ชัดเจน เดี๋ยวผม save ก่อนนะครับ เอาให้ชัดนะครับ เอาให้ชัด save ก่อน อยู่ที่ Bevel Gear นะฮะ save ผมจะออก SolidWorks เพื่อความชัดเจนนะครับ ผมจะออก SolidWorks เพื่อความชัดเจน Create ออกมาเป็น Assembly Create in SolidWorks นะครับ มันจะกระโดดพารามิเตอร์มาที่ SolidWorks ให้เรานะฮะ อัตโนมัติ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องถามหาข้อผิดพลาดแล้วนะฮะ มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ คำนวณเฉพาะทาง แต่ถ้าเรามาคำนวณเองนี้ต้องถามหาข้อผิดพลาดนะครับ ผิดตรงไหนไหมยังไงไหมนะฮะ สร้างตัวที่หนึ่งนี่สร้างตัวที่สองนะครับ เสร็จก็จะประกอบ Assembly ในไฟล์ของ SolidWorks ให้ อัตโนมัติเลยนะครับ ประกอบ Assembly ให้เรียบร้อยนะครับนะฮะมันจัดการให้เราเลยนะฮะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองจัดการให้เลย เส้นประกอบนี่นะฮะ เส้นประกอบมีให้มานะครับ เป็นวงกลมนี่นะครับ นะฮะ นี่เฟืองประกอบกันอยู่ มันกำลังขับกันอยู่นะฮะ เฟืองขับ ขับกันออกไป ถ้ามองในวิวนะครับ ถ้ามองในวิวนี้ นะครับ ถ้ามองในวิวนี้ นะครับ ได้นะฮะ เราจะเห็นว่าเส้นประกอบนี่นะฮะ มัน มันอยู่อย่างนี้เนี่ย เอ่อ จะงงกันไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะ ให้ ให้ดู ให้ดูจุดสิ้นสุดมันเนี่ยนะฮะ ไดมิเตอร์เนี่ย ถ้า ถ้าขีดเส้นลงมาก็ขีดลงมาแบบนี้ นะครับ แล้วเส้นสิ้นสุดของตัวนี้นะฮะ ขีดมา อ่า ผมถอดวิวออกมาง่ายๆนะครับ ผมถอดวิวออกมาที่ ที่ AutoCAD นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นวงกลมวงนี้นะครับ เนี่ยวงนี้สีเหลืองนี่นะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ นะครับ ถ้าในด้านนอนนะครับ ก็คือเส้นนี้นะฮะ มันก็จะได้จุดตัดของเส้นอยู่ตรงนี้ นี่คือเส้นประกอบเฟืองนะครับ นะครับ ก็เป็นเส้นสีนี้ ถ้าได้ตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นนี้นะฮะ เส้นประกอบ เส้นประกอบเฟืองนะครับ นะเป็นเส้นโมดูล นี่นะครับ ถ้าตัวนี้ก็เป็นเส้นสีเหลืองนี้ เส้นนี้ นะครับ งงไหมฮะ ไม่น่างงนะฮะ ถ้าดูวิวนี้ดูง่ายกว่า นะครับ ทำเส้น มันจะมีเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าดูในวิวนี้เนี่ยนะฮะ จุดสิ้นสุดมันนี่ก็คือขีดเป็นเส้นโมดูลเนี่ย ขีดเป็นเส้นของตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็คือเส้นนี้ขีดมาเป็นเส้นนี้ นะครับ ผมลอง ผมลองเขียนสเก็ตขึ้นมาง่ายๆสัก สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ในวิว วิวนี้แล้วกัน นะครับ จะมีเส้นอยู่ตรงปลายเนี่ย เส้นอยู่ตรงปลายเนี่ยนะฮะนี่นะฮะ ก็จะเป็นเส้นประกอบ ผมทำเส้นยืดออกมา เป็นเส้นนี้ นะครับ Construction ไว้ นะฮะ เป็นเส้นประเส้นนี้นะครับ ถ้าประกอบเฟือง อย่างนี้ดูง่ายอยู่นะฮะ เอาจุดสิ้นสุดของมันนะครับ นะครับ แต่ แต่จริงๆถ้าถ้าเราเขียนแบบชิ้นใครชิ้นมันนะครับเราต้อง เราต้องเอามาประกอบกัน นะครับ แต่ถ้าจริงๆถ้าเราสร้างในตัวของมันเนี่ยมันมีเส้นออกมาให้เราอยู่แล้วนะครับไม่ ก็ถือว่าไม่ซีเรียส มันออกให้เราอยู่แล้วนะครับ มันออกให้เราอยู่แล้ว นะฮะ ได้ออกมาง่ายๆนะฮะ ชุดเฟืองพวกนี้ สบายๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เอาขนาดเท่าไหร่รูใน รูในจริงๆถ้าเราไม่เอาเรามาดีไซน์ใหม่นะครับมันจะเป็นตัวบออย่างเงี้ย จับดีๆได้เลยนะฮะ อย่างเงี้ย delete ได้เลย มันเป็นคอน SolidWorks อยู่แล้วนะครับ พารามิเตอร์มันสร้างขึ้นมาให้เฉพาะอยู่แล้ว ตรงนี้นะฮะ เราไปดีไซน์ใหม่เพิ่มใส่เข้าไปใหม่ ของเราเอง นะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้ก็คือ ปิดตายข้อผิดพลาดไปได้เลย นะครับปิดตายข้อผิดพลาดไปได้เลยพวกนี้ เพราะโปรแกรมพวกนี้มันทำมา support ตรงนี้โดยเฉพาะ นะฮะทำมา support ตรงนี้โดยเฉพาะแล้วข้อผิดพลาดมันจะไปอยู่ไหนนะครับ ต้องตอบว่ามันไม่มีแน่นอนนะครับ สุดท้ายเราก็ได้งานออกมาอย่างง่ายดายแบบนี้นะครับ อยู่ในชุดของพารามิเตอร์ GEAR Taq นะครับ สบายสบาย ส่วนอื่นส่วนอื่นเป็น standard มาตรฐานนะครับ หรืออย่างพวกรูบอรูอะไรพวกนี้คือมันไม่ซีเรียสไงฮะ เราจับดึงจับอะไรมาแต่งอยู่ในนี้อีกทีหนึ่งได้นะครับ นะฮะจับคัดจับดึงจับอะไรอีกทีหนึ่งได้ แต่สิ่งที่ ต้องเอาจริงๆก็คือนะพวกนี้พวกนี้นะฮะจำนวนฟันอะไรต่างๆที่เราเอาออกมาที่เราจะประกอบกันที่เราจะเอาไปใช้งานจริงตรงนี้ ถ้าเรามาเขียนเองนี่ข้อผิดพลาดต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะแปดสิบนี่คือข้อผิดพลาดนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้อง ไม่มีนะครับเราจะดึงจะอะไรอีกทีหนึ่งมันขึ้นอยู่กับ เราจะใส่อะไรกับมันอีกทีหนึ่งพวก ข้างหลังอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใส่อะไรให้มันขนาดเท่าไหร่ เอาไปใส่ตรงไหนของเครื่องจักรอะไรชิ้นส่วนตรงไหนอะไรอย่างนี้นะฮะขึ้นอยู่กับคนดีไซน์ แต่สิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือจำนวนฟันการประกอบอะไรต่างๆที่ตรงนี้ออกมา สามารถนำไป machine ได้เลยนะฮะ เป๊ะนะฮะต้องบอกว่าเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ในส่วนในส่วนย้ำอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งแหละของโมดูลนะครับ นะครับผมจะเอาตัว mark ในเรื่องของโมดูล ตรงนี้ต้องมี นะครับ ช่วงของหน่วยตัวนี้ควรจะเช็คกันพลาดนะครับ ในเรื่องของจำนวนฟัน นะครับ ตรงนี้ ตรงเส้นประกอบเฟืองนะครับ diameter pitch นะครับเราต้อง มาเช็ค ตรงเส้นประกอบเฟืองนะครับ ห้าสิบสองนี่คือวง วงนี้ วงนี้ห้าสิบสองนะครับ เส้นประกอบเฟืองนะครับ นะครับ วงนี้ ทีนี้วงเล็กถ้ามันเป็นวงเล็ก ถ้ามันเป็นวงเล็ก เท่าไหร่ สี่สิบ วงเล็กสี่สิบนี่มันมาจาก ตัวที่สอง นี่นะครับ คือเส้นประกอบเฟืองมันบอกอยู่แล้วชัดเจนนะครับ ข้อผิดพลาด มันไม่มีหรอกนะครับ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องตอบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ เมทริกควรจะมีนะครับ สุดท้ายนะครับก็ออก SolidWorks เลย นะครับตรงนี้นะฮะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไร ง่ายๆตอบโจทย์นะครับ ถือว่ามันเป็นโปรแกรมที่ทำมาโดยตรงทางนี้นะฮะ ง่ายสำหรับงานที่ใครมีชิ้นส่วนพวกนี้นะฮะ แม้แต่ว่าในงาน machine นะครับ ผมมี support ให้อีกก็คือ เครื่อง ซี เอ็น ซี สี่แกน หรือแม้แต่เครื่อง turn mill ที่จะมา support กับงานพวกนี้นะฮะ มีอธิบายชัดเจนครบอยู่แล้วนะครับ ตอบโจทย์งานชิ้นส่วนพวกนี้ได้โดยตรงนะครับ แต่ถ้างานใครไม่มีชิ้นส่วนพวกนี้คือมันไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าได้ใช้ได้เกี่ยวข้องนี่คือเต็มๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีคำสั่งพวกนี้ ถ้าไม่มีชุดของเครื่องจักรสี่แกน ซี เอ็น ซี หรือแม้แต่ turn mill เข้ามา การผลิตมันจะยากขึ้นไปนะฮะ เมื่อการผลิตยากนี่ต้นทุนถูกไม่ได้นะฮะ เมื่อต้นทุนถูกไม่ได้เนี่ย <laughs> มีผลสำหรับว่าเสนอราคาหลุดหมดนะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องจักรพวกนี้ บางทีมัน มันสะดวกรวดเร็วนะฮะ งานเสร็จเร็วค่าใช้จ่ายมันก็จะ จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นทุนมันก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนนี้นะครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ ง่ายๆเองนะครับ ไม่ใช่ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ คือไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆเองนะครับ ตอบโจทย์ทำงานเฉพาะด้านนี้ support โดยตรงชัดเจน โอเคนะครับ